สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดียามมื้อแลงเด้อพี่น้อง ว่าสิ
ต่อเจ็ดโมงแล้ว
ว่าสิพาไปอีแม่ไปโรงหมอเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่สบาย แพ้แพ้ยาละมั้ง ซักยาไปบางแลง
บ่
พอได้ซักตอนแรก
ซักตอนเช้าเนาะ
ซักแต่เช้า
บางทีก็อาจบ่ได้แพ้เพราะว่าคันแพ้แล้วว่ามันสิเป็นผื่นเดะ
อืม
แม่นบ่
เออ
เขา
มันอาจสิเป็นแบบเลาอีแม่เลาเมื่อยนี่แหละ
เป็นคือยากลุ่มอยากนอน
แม่น
อยากนอนแล้วก็บ่มีน้ำลาย
คอแห้ง
คอแห้ง
พออย่างวันนี้ กินข้าวกินน้ำลงไปมันก็อ้วกออก
กินข้าวก็บ่ได้พี่น้องกินข้าวแบบ ข้อยว่ามันอาจสิเป็นน้ำยาแบบมันหลายหลาย เนาะ
แม่น
บ่จักกินบ่จักซักพี่น้อง
กินน้ำยาผัดกินแต่บ้านนี่อีก ยาแนวเดียว
เอ้ามันหากะสิอันนี้เฮ้ย
แม่นแหล้วเรา
หากะสิขึ้น
สมมุติว่าเจ้ากินวานตอนแลงแม่นแต่ว่าตื่นเช้ามามันอาจสิหาก็ขึ้น
เออ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เจ้านอนหลับเดะ
มากินอีก มากินอีก แล้วมาขึ้นตอนเพลนี่ หนักหัว
แล้วก็ไข้ได้ละเป็นเดือนปลายแล้วเนาะ
หนัก
เดือนปลายนะ
แม่นหั้นแหละ
หนักคือมืออยู่หัว
ไปโรงหมอ
แต่ว่ามันบ่แห้งคือมือนี่
แต่ว่าสิพาไปโรงหมอแขวง
เป็นอยากขี่อยากหากเป็นเหือออก
เมืองปากเซ
กินข้าวก็กินบ่ได้
เตรียมได้ไหมอัน บ่ได้เตรียมหยังบ่
เอาอิหยังแหน่วะ
ข้อยสิมาเป็นหมู่น้อยน้อย
ถุงข้าวแม่มึงค่ะเออน่ะ เปิดแม่งแล้วก็นั่งไปเตรียม
เออเอา
ผ้าห่มมันได้เนาะ
ผ้าห่มสะอาดบ่
ไป ไปโรงหมอตอนนี้เลยค่ะพี่น้อง
นอนก็บ่คือสิบ่ได้ นอนเทิงดอกเดี๋ยวก็ไคแหน่ดอก
อันน้อยๆก็มีแต่มื้ออื่นเนาะ
ไปหาหมอให้เขากวดเบิ่งดี ไปหลายเทื่อเลยพี่น้องแต่ว่าไปโรงหมอแถวบ้าน
คลินิกคลิหยังเนาะ
เออคลินิกแถวบ้านนะ กินข้าวกินบ่ได้
กินข้าวก็ออกคือ
เบิ่งสิให้อีแม่เลา
กินข้าวออกคืน
เตรียมผ้าห่มไว้เนาะ
อืมให้เราเตรียมผ้าห่มซะอันทาง
เพื่อ
เตรียมไว้แต่พี่เป็นหยัง
บ่อีแม่อยู่เรือน
เอาก็
มันแม่น
ไปสิ เอารถไอรอนเนาะพี่น้องไปน้องน้อยน้องอันไปนำกันค่ะแม่
แม่น้องอันก็ไป
มึนบ่แม่หัว
เออจะเตรียมอันนั้น
เตรียมหมอน
มันเป็นมันมัน
เด้อแม่ผ้าห่มเพราะว่า
มันหนักเลย
กับหมอนจักหน่วยนะ
กับหมอนเพราะว่า เข้าไปตอนนี้ก็ได้เนาะ
เตรียมของไผผ้าห่มกับหมอน
ของเจ้าหั้นแหล้ว
ของแม่
อืม เตรียมเพื่ออีปีนำ
อีแม่
บ่สิเอาอยู่นี่ก็ได้
เออเตรียมของเจ้า เตรียมผ้าห่มอันหนึ่งหมอนอันหนึ่งอะนะอันน้อยๆพอได้นอน
เมื่อยได้เนาะแม่เนาะกินข้าวบ่ได้เนาะบ่มีแห้งมันสิลุกขึ้นได้
กูมือจังไข้แน่เนาะ
เพื่อเพราะว่าเราไปตอน
อืมมันมาเป็นบางเพศนี่บอกกูเออมึงฮะ
มาเป็นน้ำยาตัวต่อไปมึงมึงแรกบ้านนี้หั่นแหละ ตัวต่อไปก็บางอันหั่นแหละไปแล้วก็ไปซักยามามื้ออื่นเช้ามาก็ซักอีกตอนเช้า ก็
เดี๋ยวสิซื้อแต่เขาได้นี่ออกไปเพราะว่าของกินมันไปซื้อเอา
เป็นมาเลย ห้องเราไปซักยามื้อตอนแรกบ้านนี้นะ ซักจะเข็มไหม
สองเข็ม
ซักสองเข็มเข็มหมักใหญ่มันเขาเห็นเขายังหยานมีแต่เข็มหมักใหญ่
เสาสองเข็ม โอ้ย ยาเข็มเดียวเดี๋ยวแนวได้ก็เนี่ย
ได้ยินบ่แม่
มันมาขึ้นบางเพศนี่
ตอนเพศมันขึ้น
พี่น้องแพทย์แล้วยามันออกฤทธิ์เลยเนาะ
ขึ้นเพศแดง
มันซักโหลดมันก็ว่าท่านได้เป็นแล้วกัดพอยาออกฤทธิ์มันที่มันก็กัน
ปกติเราเคยเป็นกระเพาะประสาทก็ค่อยเซาเซาเซา
แม่นข้อยอั่นว่าอยากคันเราไปคลินิกประมาณเทื่อหนึ่งมันบ่ดีขึ้นเพราะว่ายาเลาหมดแล้วเดะ
อืม
เราก็ไปบ่อนอื่นไปโรงหมอ
บ่ได้ลูกข่อยกับไข้แน่มันปัวมาเอากับไข้แน่มาไข้แน่มาอันดีเฮารู้สึกว่าเฮาไข้แน่
ก็
บัดนี้มันนอนบ่หลับก็เลยว่าไปหามัน มันเอายานี่ให้กินก็นอนหลับเบิดคืน
เตรียมของอยู่พี่น้อง
คันแม่นมึงจะขูดนมอิหยังให้แม่สิมีแฮงบางไปบ่จัก
ไปแมงซาปอก ปีใหม่ อันน้อยๆสิไป
อืม ต้องผูกด้มก็แค่นี้แหละ
แต่เพนั่นน่ะ
อันนี้นะ พี่น้องขามาล่ะ จ่ายค่าครัวก่อน เท่าไหร่คน รถคันหนึ่งก็คนสามคน
สิบห้าพัน
เอ้า
โอ้ยไปโทษหรอก
มืออื่นจังเอาก็ได้บ่
ไอ้เพื่อน
<laughs> มืออื่นจังเอาซะเนาะพี่น้องคนมีเงินทอน
บ่มี
ไม่แสน
เราบ่มีเงินทอน
เรามีเงินทอน
ขากลับก็ได้เอาไปแปลก
เออค้ากลับก็ได้เขายังสิกลับมาอยู่
แต่มาเอาก่อน
อุ๊ย ไอรอนมาเอาพี่น้องให้ไอรอนโทรหาไอรอนเนาะให้ไอรอน มาเอา ขี่รถไปพี่น้อง แล้วก็ ไปปลาแมงพาไปเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
เออบ่ต้องแนมเบิ่งแฟตบ่ต้องแนมเบิ่งแสงเด้อสิเสียแสงตา
ขอบใจ
โทรใส่ไอดอนให้ไอดอนพาไปยามกลางคืน
โทษใจสะดอน พาไปเมื่อยเป็นบิ่งบิ่ง เป็นสั้นๆเซ็ตๆนั่นแหละ
เออ
ถ้าฮอดมื้ออื่นเช้า
เมื่อย
บัดนี้ให้ไปพวมตอนมันเป็นแห้งเด้ โอ้โห
เมื่อยได้กินข้าวก็บ่ได้ กินข้าวแล้วก็ฮากกินแล้วก็ฮากออก ไปซะไปนอนโรงหมอค่ะมันไข้แหน่กว่าเก่า
กินแล้วก็หา
ค่ะมันดีขึ้น
ลองไปนอนเบิ่งหั้นแหละเป็นเป็นเดือนแหละ
ตั้งแต่ก่อนวันที่หนึ่งเดือนปลาย
เดือนปลาย นอนอยู่แต่บ่อนเดียว
ท่านไปโรงหมอฮอดแข้งเถอะ
บ่ทันไปโรงหมอแขวงจักเทื่อ
บ่ทันได้ฮอด
ไปหาอีดักกี้นี่ก็ว่าใครแน่
ไปแต่บ้านโคก
ไปไปยังไงใครแน่ มาบัดนี้มันนอนบ่หลับก็เลยจังว่า ถ้ากูไปอีกนี่นะปีบ่ บางอันมันก็เลยไปเดาอาการฟังว่ากูเข่งกันข้อขึ้นใส่หัว ในท้องนี่ก็บ่มัด บ่แห้งบ่ค่อยผู้ดีมุนมัด เขาบอกว่าประสาท ซักเอาซะ มันว่าเดือดซักอยู่หันสองเข็ม กระแตงมามาหาคนซักอยู่ว่านี่อีก เป็นนั่นสิซักหันโทรมาหาข่อยเด้อข่อยสิบอกรายละเอียดมันว่า โทรไปมันเด้อบ่มีผู้รับสองเทื่อโทรเรียกกันเรียกว่าเอาซักเด้อซัก
อืม
ก็เด้อซัก ซักแล้วก็นั่งเด่นเทิงเติบแล้วนะหันนะ ก็เลยว่าโอ๊ยข่อยบ่ทันกินยาไม่เฒ่าข่อยมากินยาก่อนเด้อ มาแล้วก็มากินยาแล้วก็นอนมันของมันมีแต่อยากนอน เอามือหูมือตามันอยากนอน เป็นว่ามันบ่ทันเบิดฤทธิ์ยาเป็นว่านอนพูดยาอยู่หั่นแหละ แต่เอาปลามาให้แล้วก็จนเมื่อยแล้วมาบอกนะ เมื่อยแล้วก็นอน นอนเงือตาขึ้นมาเบิ่งโอ้สิบสองโมง
เห็นบางอันเสร็จข้อยก็ว่าเช็ดซื่อๆย้านว่าบ่ได้อาบน้ำก็ว่าเช็ด
เรียกว่า เรียกว่าสิ หากินข้าวกินหยังแล้วบาดนี้ ลูกหาข้าวมาให้กินเออป๊อบป๊อบป๊อบมาหาแม่นะลูก มาหาก็ซื่อๆเซ่ๆนะกูเป็นหยังกูเป็นหยังกูเป็นสั้นๆเส้นๆนี่ กูลุกขึ้นหันกูดมนี่แดะโดดได้สู้แดะโดดหันกูดมนี่กูตั้งใจเบากับเพื่อน อันก็เด้อ มาหามันก็โทษใส่ตะกี้โดด ดอกยาบ่มันเป็นพื้นบ่ว่าบ่บ่บ่ได้เป็นพื้น แต่ว่าบ่มีน้ำได้
ข้อยย้านเป็นนำน้ำยาตัวซักหั้นแหละเนาะ
มียัง ว่า
อืม เป็นน้ำยา
หรือว่า
เฮ็ดน้ำมะนาวเฮ็ดน้ำแบบนาวไว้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 มันว่าเฮ็ดอะบ่
หรือว่ายามันแรงร่างกายเรามันอ่อนเพลียจั่งซี้ก็บ่จัก
อีบ่ บ่เซอะๆเซะๆกับบางอันไปเฮ็ดมากิน มันว่าบีบใส่ปากโลดก็บีบใส่ปากโลด
ท่าเบิ่งพี่น้องไปโรงหมอแขวงหมอเพิ่นสิว่าจั่งใด
บีบใส่ปากโลด
บางทีอาจสิได้นอน
แต่ว่าท่านได้บีบมันว่าอยากกินข้าวเนาะมัน
แวะ
เบิดบ่ล่ะ
เบิดอยู่
เบิดอยู่
แวะเอาเอื้อยปอกพี่น้อง
เอากระเป๋าไว้ข้างหลังให้เนี่ย
ไอเวียงขี่อยู่เนาะเนาะพี่น้องมีแต่เอื้อยปอกขึ้นมาขี่นำกัน
เบิดบ่
เบิดเบิดเบิดแต่มัน
เออ
ให้มันเบิดเอาอะ
นั่งนอกมันหนาว
แน่นบ่วะอะไร
แน่นบ่โอ้แน่นไหนนี่
เยอะบ่
ประตูบ่แน่น
เปิดประตูสองตัวนะโอ้ว่า
วัดความดันเราเราบ่บัดนี้
หมอแล้วเหรอ
หมอ
ยัง
เอา
ทันได้เฮ็ดอีสังนะ
มีความดันเออสิได้บัตรอยู่ไส หมอทันเหาะลงหมอแผลแกเพิ่น
อ๋อนึกนึกนึกว่าตอนเขามาใส่ยา
บ่
บ่ได้
หวานเฮาเนี่ยนี่จะมาตายไปได้ละเออ
บ่ได้เอิ้นเขามาบ่
บ่เราใส่ยาก็บ่จนเดี้ยงนี้มือมือสวยนี่ แรงบ้านนี้ค่ะไปหาอันนั้นอยู่บนโคกแพทย์อยู่บนโคกเขาซักยาให้แล้วก็มาซักอยู่บ้านเฮาเนี่ยหมอเขาเอายามาให้ก็เลยเป็นแบบนี้เลย
หัก หัก หักบ่ได้วัดความดันเบิ่ง
เธอบ่ได้บัดอีสัง
เอา ซักยาบ่
พากันเฮ็ดไปตัวจีบเนาะ
ซักยาบ่มีการวัดความดัน
หวานเฮา
แนวเฮาสั่งเฮ้ยแนวเฮา
มักแนวไหนเขาจัดให้
มักมักแนวไหนเนาะเขาสั่งเอาเขาจัดให้
เออแนวเฮาเป็นผู้สร้างเขากับบ่แม่นเขาสิได้ ดับจะเฮ็ดเฮาหุ่นหมอ ผู้ผู้ผู้หมอบางยาผุนให้สั่ง จัด เขาก็เบิ่งแหละเขาสิบ่วัดบ่เอ่ยไปหา
นั่นแหละไปไปหาหมออยู่บ้านโคกค่ะ
เขาก็สิบ่วัดบ่เขาเขาก็วัด
วัดหมอบันโคก บางทีเขาก็วัด
นี่เอา
วัดเป็นบางเทื่อ
แต่ที่นี่มันมีเครื่องวัดอยู่บ่
บ
บ่มี่
ไม่ให้เราซักไปหมดสวะ
แน่ มันจำเป็นนี่นะเอ้ย
ไปหาหมอเลย
อืมวัดความดันเบิ่งก่อนความดันมันขึ้นหรือมันลง
หมอก็มี
พี่น้อง เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนน้องน้อยๆมาครับไอดอนเขาเหือนเนาะพี่น้อง อันบ่มีหวังอยู่พี่น้องอันอยู่เนาะอันนั่งเนาะคนเดียว พี่น้องตอนนี้ก็กวดเลือดเรียบร้อยเนาะ กวดเลือดอืมแต่ว่าท่านว่าเดี๋ยวเอาผลตรวจให้หมอเบิ่งซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวจั่งสิไปให้หมอเบิ่ง
รู้แต่ว่าความดันขึ้น
รู้แต่ว่าความดัน
ความดันขึ้นแรง ความดันขึ้นแรง
ความดันสูงอันตรายเดะเนาะบ้านเราเอิ้นว่าตังส่ง
อันตรายคือกัน ขึ้นแรงก็อันตราย ลงแรงก็อันตราย
แม่น
อันตรายเบิด
ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าผลตรวจหมอเพิ่นสิว่าจั่งใดแต่ว่าเพิ่นแล่นน้ำให้
อ๋อ คันว่าเรารู้ความดันขึ้นแรงหรือว่าความดันลง พอเราสิได้รู้ว่าบ่ขยับเขยื้อนตัวแรงเนาะ คันเรารู้คร่าวคร่าวหั้นนะ มาแต่บ้านเรา
อืม
เพราะเราสิบ่ได้ขยับเขยื้อนตัวเราแรง สิก็บ่ย่าง งวกซ้ายเหลียวขวาก็ช้าช้า ก็ฟ้าวมาหาหมอไวไว
นอนฟังเบิ่งพี่น้องอาจสินอนโรงหมอแบบ
จักสิได้นอนจักมื้อเนาะ
เช็กเบิ่งดีดีอื้อ
นอนจนอาการดีขึ้นพู้นแหล้ว
เช็ก เช็กเบิ่งดีดี
จักสิได้อยู่จักมื้อ
จนดี
จนดีเนาะ
เออ
จนมั่นใจว่าโอเคจั่งเมือ
มั่นใจฟอกน้ำท้องน้ำใส ปวดเบิ่ง
อันนี้เพิ่นกวดเลือดซื่อซื่อเนาะ
อืมปวดเลือด
เออกวดเลือดซื่อซื่อ
คัน คันเราสิกวดให้หมอเพิ่นกวดสุขภาพกวดเบิดนั่นนะ กวดอิสังวะ
นี่แหละนี่แหละนี่นี่แล้วก็ปวดกันปวดหาอ่า
นี่นี่บ่
อืม
หาเสือธาตุ
กวดเลือดนี่แหละ
อืม
กวดหาสาเหตุอันนี้ รู้คร่าวคร่าวแรก ตอนแรกก็คือความดันขึ้นสูง
อืม ในคนเลือดมันสิมีเสือเบาหวานบ่สิมีเสือหยังบ่
อืม
อืม
นะ มีเสือไข้บ่เสือหยังเขาก็ตรวจใช่ไหม มันคือ
ผ้าห่มตัวอาปีเอามาซื้อมาค่ะ
ใช่
อยู่ในรถ
อยู่ในรถเอาตัวนั้นเอามาให้ข่อยตุ้มนอนได้ตัวนั้น
จะต้องบอก
ตัวนี้เอาให้แม่
เจ้านี้
อัน เอา
ไม่โดนบ่
เอา
ไม่อยู่คนเดียวเลย
เอาตัวหน่อยมาตัวนี้
ก็ไปสินอนก็
นอนเรานี่แหละ
ได้ อืมนอนนำเราหันเรานอนง่าย แน่
บ่ง่ายดอกก็สิมึนตาอยู่เบิดคืนนี่
ย้านว่า
ผมไม่โดนบ่
เขาก็ปลาทูเอาไว้ให้กินเด้อ
อีแม่เลาบ่ทันได้กินข้าวพอดี
เออเอาข้าวมาให้แม่เฒ่ากินนำ
เออ
นี่ปลาทูตัวหนึ่งค่ะเด้กับข้าว
บ่นะข้าว
ข้าวดีหลอกหั้นแหละ
หุง ไปซื้อเอา
ข้าวหุง
ใส่มาขายของ
น้ำปลา
บ่ข้าวหุงเอามาแต่บ้าน
ข้าวหุงซื้อมากับถ้วยกับอันนี้ไปเอามา
ข้าวหุงกับถ้วยกับหยังค่ะ
อ่าสั่งที่เดียวอันไปเอา
ไปซื้อน้ำซีอิ๊วอยู่ในข้างห้างเขาก็ได้
บ่ได้ถามหมอเนาะว่ากินอิสังได้แหน่เนาะ
อืม
หรือว่าเอาผลตรวจไปให้เขาเบิ่งบ่
ก็สิเอาไปหาหมอแหล้วเอาผลตรวจไปให้หมอหั้นแหละเฮ้ยผลตรวจเอาไปยื่นให้หมอ
ไปยื่นให้หมอ
สั่งกับข้าวนำเพิ่นเด้อ เขาบ่มีบ่หม้องเขาเฮ็ด
หึ
พวกพยาบาลเขา เขาสิมีบ่หม้องแผนกเขาเฮ็ดกับข้าวให้คนป่วย
บ่มีมันก็มีอยู่
มีล่ะเนาะ
อยู่พู้นเนาะมีอยู่
ก็ไม่ขาย
มีอยู่อยู่ในหั้น
บ่ค่อยเฮ็ด
พี่น้อง ตอนนี้ก็ออกมาแล้วเนาะ ออกมาจากห้องแล้วพี่น้อง เอาผลตรวจเลือดเนาะไปให้หมอเบิ่งที่เขาเจ้าตรวจ เพิ่นว่าบ่ได้เป็นอิสังเลือด เพิ่นตรวจสองสามอย่างเองมั้งพี่น้องตรวจเลือดฮะ เลือดก็โอเคอยู่พี่น้อง แต่ว่าความดัน ความดันแล้วก็อีแม่เลากินข้าวบ่ได้พี่น้องเมื่อยเป็นวินเป็นเมาบ่มีแรงก่อนหน้านี้ก็นอนบ่หลับหลายมื้อแล้วก็ไปซักยาหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้ตรวจละเอียดหรอกเพิ่นตรวจตั้งแต่เลือดกับความดันซื่อๆเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราก็สิได้เมือเพราะว่าอันน่ะมีแต่เอื้อยป๊อกเนาะเอื้อยป๊อกเลาสินอน เพราะว่ามันบ่มีหม้องนอนพี่น้อง มันต้องเปลี่ยนกันนะ มื้ออื่นพู้นแหละจั่งสิได้มาใหม่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้สิเที่ยงคืนแล้วพี่น้อง สิกลับเมือบ้านก่อน กลับเมือบ้านแล้วก็สิมาใหม่เนาะพี่น้อง มื้ออื่นพู้นล่ะ มื้ออื่นมาใหม่ บ่ได้นอน เพราะว่าบ่มีบ่อนนอน เลาก็สิมื้ออื่นนะน่าสิตรวจใหม่อีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มื้อนี้ตรวจส่ำนี้ไปก่อน
เมื่อคืนก็ตรวจมาให้อีก
มื้ออื่นตรวจใหม่อีกเนาะพี่น้อง
ไปอย่าได้
อันบักน้อยๆไปไสเด้นี่แหละพี่น้องอยู่โรงหมอ โรงหมอเป็นโรงหมอแขวงเด้อพี่น้อง โรงหมอที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในแขวงจำปาสักเนาะพี่น้อง โรงหมอแขวง จักหน่อยก็เมือพี่น้องถ้าน้องอันกับน้อยๆจักแม่นไปไสเดี๋ยวสิโทรหาเขาเจ้าพี่น้องแล้วก็สิได้เดินทางเมือนอนอยู่บ้าน มันบ่มีหม้องนอน บ่ได้เข้ามาแต่โดนนะพี่น้องเคยเข้ามาเทื่อหนึ่งตั้งแต่สามสี่ปีที่แล้ว แต่ข้าวมาแวะเบิ่งตอนเดือวันเจ็บท้องออกลูกพู้นน่ะพี่น้อง ตอนนั้นไปอยู่ตึกข้างหลังพู้นเทื่อหนึ่งกายน่ะก็บ่เคยเทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองพี่น้องที่เข้ามาโรงหมอแขวง